สวัสดีครับพบกับพี่กิต วันนี้เราจะมาต่อเลโก้กัน เป็นเลโก้รูปรถ นี่
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลย
พี่กิตเลือกกล่องไหนครับ
เลือกกล่องนี้เพราะว่า ไม่รู้
วันนี้กิตจะต่อกล่องนี้นะมีทั้งหมดกี่ชิ้นก่อน
นี่ มีประมาณ204ชิ้น
204ชิ้น204ชิ้นนะอ่ะ พี่กิตก็ทำการแกะ
จะต่อ แกะเอามาใส่ในนี้แล้ว
เลโก้ออกมาแล้วนะอยู่ในกล่องนี้นะครับ
คู่มือทุกครั้งก็มีคู่มืออยู่แล้ว
ใช่ วันนี้กิตจะต่อเองคนเดียว
ใช่เราจะต่อกัน
วันนี้กิตจะต่อคนเดียวนะ
ใช่ เยอะมาก
ใช่เราไปดูว่า
จะต่อได้หรือเปล่า เราจะมาต่อกันเลย นี่อันดับแรกมันต้องแกะนี่แล้วก็มันมีอันสอนอันนี้หนึ่งอันอันนี้สองอัน
อือฮึ อ่ะ
เราต้องมีแล้ว
พี่กิตวันนี้พี่กิตโชว์คนเดียวนะ
ใช่ บอกว่าเป็น อันนี้เดี๋ยวก็กำลังเล่นโทรศัพท์ อะไร เกลไม่ช่วย
เดี๋ยวนั่งแอบนู่นเดี๋ยวมันจะโดนของพี่
เดี๋ยวเราจะ ต่อกันก่อนนะ เว้ย ไม่รู้ว่าใช้ได้เลย
ต่อไงใช่ไหม
อู้วะ ใช่ เกลไม่ได้ต่อด้วยเกลหลบ ต่อได้ เราจะต่อได้หรือเปล่า เฮ้ยเกล ต่อกันเลย
กินสู้
กินสู้ไม่ได้ โอเค อันที่สอง อีกก่อน เอาไปเอาไปอย่าง
ตอนนี้กิจถึงนี่แล้วมา นี่นะกิจต่อเป็นโครงรถขึ้นมาแล้วนี่ มีที่ใส่ล้อ แล้วก็ใส่ล้อแบบนี้ นะ เดี๋ยวกิจจะต่อ ไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะดูนี่นี่ จึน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  ต่อเลย
3 2
ไม่มีการนั่งแล้วครับมีแต่การยืนครับ ผมก็ต้องไปชี้ไปดูนะไม่ได้ขยับเก้าอี้ไปทางนู้นได้ที่ครับโอเค โอเคลงก็เลย
วีโว กระจกซ้ายสอง วิสบุสบุส มาทำกันเลย ว้าว skip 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 ถ้ามันเปิดประตูไม่ได้เหรอ
อุ้ย เปิดประตูไม่ได้ครับไหนถึงไหนแล้วลูกชายโชว์หน่อยสิ
อ้าว ทำไมอ่ะคิดว่ามันเปิดประตูได้ของเขามันเปิดประตูได้อยู่จะเอาแบบเหมือนเขาอ่ะ
เดี๋ยวไปดูกัน
นี่เราเสร็จแล้ว
วางลงก่อนอือฮึ
มันรถ ทำยากมากเลย ว้าแอะแอะแอะ เราเสร็จแล้วเหลืออีกกล่องหนึ่ง199
นี่นะ
อันนี้มีประมาณ
อ่ะโชว์ของในกล่องกับของจริงมันเหมือนกันไหม
ก็เหมือนอยู่นะ
ก็เหมือนอยู่นะโอเค
แต่คราวนี้มันจะดูใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราจะไป วันนี้กินต้องไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่กิจกับน้องเกลด้วย บ๊ายบาย